สวัสดีครับนะฮะก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ยุทธก็จะมีอยู่ ห้า เคสนะครับที่น้องๆหรือพี่ๆเนี่ยทักเข้ามาสอบถามนะครับ ห้า เคสนี้นะครับล้วนแล้วแต่หลอกให้โอนเงินก่อนอย่างเดียวเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันนะครับว่าหลายๆท่านน่าจะเคยเจออยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบางท่านนะครับที่ยังโดนหลอกโอนเงินเข้าไปก่อนนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับเคสแรกนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับอย่างข้อความตรงนี้ พี่ยุทธคะขอสอบถามเรื่องธนาคารแคชจอยมิจฉาชีพหรือไม่ใช่คะเพราะตอนนี้กำลังคุยอยู่ในไลน์ กำลังคุยในไลน์นะครับอย่างที่เราบอกกันนะถ้าคุยในไลน์นี่ไม่ใช่นะครับเขาบอกว่าให้เราต้องมีเงินในบัญชีและแคปหน้าจอส่งให้เขาดูอันนี้ไม่ใช่นะครับนะฮะ ระวังโดนหลอกเรื่องการโอนเงินก่อนนะครับอ่าในเคสที่สองนะครับ พอดีแฟนผมเนี่ยเข้าไปรับงานเข้าใจคำว่ารับงานไหมในโลกโซเชียลนะเพื่อเอาสินค้านั้นมาทำที่บ้าน เราเจอกรณีแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วนะครับเอาสินค้ามาทำที่บ้านนะครับ ประเมินสินค้าให้ทดสอบก่อนสามงานซึ่งงานสุดท้ายมีตารางให้ทดสอบงานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท พอโอนตังไปแล้วนี่คือการโอนไปแล้วนะ นะครับพอโอนตังไปแล้วบอกว่าแผนงานอันนี้เต็ม ต้องเป็นแผนงาน สามพัน บาท เห็นไหม เพื่อที่จะหลอกให้เราเนี่ยโอนเงินไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งเราต้องโอนตังเข้าไปอีกอันนี้ต้องสมควรโอนไหมครับไม่เลยครับไม่สมควรอย่างยิ่งเพราะว่ามันหลอกให้คุณเนี่ยโอนไปอีกนะครับเราโดนไป หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ ไปแจ้งความด่วนนะครับห้ามโอนอีกนะครับในเคสต่อไปนะครับ กู้กรุงศรีออนไลน์นะครับบอกได้เงินพอจะเอาบอกให้โอนเงินเข้าบัญชีก่อนอันนี้ก็ไม่ใช่นะเราเจอกันบ่อยนะครับในโลกโซเชียลนะที่ว่าโลโก้คนที่คุยกับเราเนี่ยคุยทางไลน์เนี่ยเป็นโลโก้ของธนาคารทั้งนั้นเลยหลอกลวงนะครับระวังนะ เคสต่อไปนะครับสวัสดีคุณยุทธนะเข้าไลน์ไม่ได้เลยครับพอดีขอรบกวนสอบถาม ยู โอ บี Express เถื่อนใช่ไหมคะคุยทางไลน์เถื่อนครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่คุยทางไลน์นะครับคุณอย่าไปเห็นว่ามันน่าเชื่อถือนะครับว่าเป็นโลโก้ของธนาคารไม่ว่าจะเป็นกรุงศรี ยู โอ บี ที ที บี อะไรประมาณนี้ ถ้าคุยทางไลน์โดนหลอกนะครับนะโดนหลอกนะฮะแล้วก็มันมันจะมีรูปของโลโก้นะครับ ที่เราเข้าไปดูนะเอ่อ I Happy Loan นะครับอ่าดูตามภาพนะครับแบบนี้ก็เจอกันอยู่หลายท่านนะครับ เปิดใช้เงินกู้ด่วน ให้โอนก่อน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บรรทัดข้างล่างไง จะกู้เนี่ยเออจะกู้เนี่ยหลายหมื่นนู่นนี่นั่นแต่ว่าให้เราโอนไปก่อนเนี่ย เขาเรียกว่าเปิดการกู้ไงเออยืนยันข้อมูลสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยให้โอนไปก่อน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับทั้งห้าเคสนะครับที่ยุทธได้พูดมานะ เอ่อห้าท่านเนี่ยนะครับก็จะมีเอ่อบางท่านที่โดนอยู่นะครับ แต่ว่าบางท่านเนี่ยที่สอบถามเข้ามาก่อนหน้านั้นเนี่ยเเราก็ได้เตือนกันไปนะครับ อย่าโดนหลอกง่ายๆครับกรณีแบบเนี้ยในโลกโซเชียลนะครับคนไทยเราโดนเยอะนะครับแล้วพอโดนไปแล้วเนี่ย ไอ้แบบว่าไอ้เงินสี่ห้าพันหนึ่งหมื่นอย่างเงี้ยเคสแต่ละเคสอะ สังคมไทยพี่ๆก็รู้กันอยู่เวลาพี่ไปแจ้งความอะ พี่ได้เงินคืนไหมอะ หรือว่า ต้องต้องเป็นเคสแบบคนดัง เหมือนที่เขาตีแผ่กันอยู่ทุกวันนี้ประเทศไทยอ่ะ จริงๆแล้วนะคนไทยเราเนี่ย ผมว่าเป็นพันคนน่ะเป็นพันเป็นหมื่นคนนะครับที่โดนเคสแบบเนี้ย โดนโอนเงินก่อนไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับรวมๆแล้วเนี่ยเพียบแต่ถามว่าคดีความไปถึงไหนแล้วตามจับบัญชีม้าให้หรือยังตามเคสเรื่องเงินคืนให้เราได้หรือยังบางคนเป็นปีเป็นชาติเขาท้อแล้ว นะครับก็เนี่ยก็เหมือนเหมือนในข่าวอะ ถ้าไม่ดังพอเขาไม่ได้ตามให้คุณหรอกนะนี่พูดถึงหลักความเป็นจริง ของสังคมประเทศไทยเรา คุณเชื่อผมดิเนี่ยเราโดนแบบนี้เราวิเคราะห์หน่อยนะครับเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคุณก็ต้องช่วยเหลือตัวคุณเองเผลอๆตามจับกันเองด้วยซ้ำไอ้พวกบัญชีม้าเนี่ย ระวังหน่อยครับเตือนไว้ก่อน